สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม บรรยากาศค่ำๆแลงๆครับดูสดชื่นครับเขียวขจีรอบๆบ้านเลยครับผม รั้วครับสีรั้วเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะครับผม เทาขาวครับเทาอ่อนๆครับเบาๆนี่แหละครับ ให้ตัวบ้านโดดเด่นแทนครับผม นี่ครับตัวบ้านก็จะโดดเด่นแทนมากกว่าครับ ยิ่งถ้าจัดสวนนะครับก็ตัวบ้านจะโดดเด่นแล้วก็สวนก็จะเด่นครับบริเวณในบ้านจะเด่นแล้วก็ดูไม่อึดอัดครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับสนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม วันนี้ก็ไปเฮ็ดสัญญามาครับเป็นแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋งครับทั้งเฮือนนะครับ ทั้งแม่และลูกครับคนในหมู่บ้าน บ้านบ้านสิมนะครับหรือว่าน้องสิมเนี่ยครับ อุทุมพรพิสัยครับศรีสะเกษครับปกติตรงนี้ครับอ่าสาวน้อยก็จะไปเล่น ไปเล่นคอนเสิร์ตดูดูครับ โคกจานนี่นะครับ ตรงนั้นครับเห็นในในโปรแกรมปีที่แล้วโหกับสิบคิวงานหรือเปล่าครับหรือมากกว่านั้นผมจำไม่ได้ครับ เอ่อปีนี้ก็จะมีอีกครับ เป็นแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋งครับทั้งหลังครับทั้งเฮือนนะครับ ชาวบ้านแถวๆนั้นครับเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเต็มหมดเลยครับ ทั้งหมู่บ้านนะครับ เขาบอกว่าตั้งใจมาที่ศรีสะเกษสร้างบ้านเลยครับเพราะว่าเฮ็ดบ้านให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องครับ รถตู้หายไปแล้วครับรถตู้บ่อยู่แล้วครับพี่น้องครับ รถตู้หายไปแล้วครับ เห็นแฟนคลับบอกว่ารถตู้ของอามาเดี่ยวครับ ผู้จัดการวงสาวน้อยสองหรือเปล่าครับหรือผมก็ไม่รู้คือกันครับ ว่าเป็นผู้จัดการวงไหนครับ รถชาวบ้านก็ผ่านไปมาเยอะแยะครับช่วงนี้ครับ เพราะว่าในหมู่บ้านมันก็เตรียมงานครับ นี่ครับนี่รถ ของพวก โอ้ขนมเต็มเอ่อของเต็มรถเลยครับของเต็มรถเลยครับ ครับสีสวยนะครับนี่ สีรถสวยมากครับ แสดงว่าคอนเซปต์บางคอนเซปต์ของผมถูกต้องครับ เอาไปดูข้างในกันครับ รถรถตู้หายไปแล้วครับเหลือแต่คันนี้แทนครับ ด้านในก็สวยครับ นั่นนี่คืองามคือกันครับ อ้าว นึกว่าใครไม่หน่อยนี่เองครับ นี่เจ้าโดมันมีเพื่อนใหม่นะครับ โดโดโด โดเอ้ย โดไม่เล่นกับเราเลยมีเพื่อนใหม่แล้ว โอ้ไม่หน่อยเลยขนมมันเต็มรถเลยครับ ปุ่นครับ นี่ครับโอ้ยเห็ดลงท่านครับนี่ หลายแห้งครับพี่น้องเอ้ย เยอะมากครับมารับกันนะครับ บุญกฐินเนาะ มาครับพี่น้องมา โอ้หลายแห้งครับอันนี้อ่าขนมอันนี้ผมโปรดแห้งแต่ก่อนเนี่ย ของโปรดเลยนี่อันนี้ขนมปังกรอบมากแห้งอันนี้อันนี้กินแล้วแม่หน่อยกินแล้วความดันและเบาหวานขึ้น
แต่ก่อน แต่ก่อนมักกินอันนี้
บ่อันนั้นบอกอันนี้ผมมักอันนี้นี่ของโปรดอันเบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สองนี่อันนี้เบอร์สอง อืม มาดูด้านในครับพี่น้องครับมาดูด้านในครับเริ่ม เก็บของมาแล้วบางส่วนครับก็เริ่มสะอาดขึ้นครับ เริ่มสะอาดขึ้นน่านั่งครับ นี่ครับ บรรยากาศดีๆครับลม พัดมาไหวๆนะครับช่างมันก็เริ่มเทพื้นเอ่อปรับพื้นนะครับ เทปรับพื้นไว้ครับเพราะว่าเอ่อมันจะง่ายกว่าครับ เทปรับพื้นให้ในระดับที่อยากได้ครับแล้วก็ปูกระเบื้องครับมันสิง่ายกว่าครับมันต้องผสมปูนไปมาครับอันนี้ผสมปูนก็ผสมปูนทีเดียวครับ นี่ก็ด้านบนครับ วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปทางฝั่งโน้นครับ ดูฝั่งนี้ดีกว่าครับง่ายดี มื้อเช้าสรุปแล้วคือรถ อามาเดียวป่ะครับอามาเดียวเพื่อนกันวงสองหรือเปล่า หรืออะไรก็บ่ฮู้ครับ บอกผมเลยครับผมเบิร์ตำแหน่งเพิ่นบ่ถือครับ เยอะแยะมากมายไก่กองครับ บ่ได้หูตำแหน่งเท่ๆเพิ่นครับพี่มาบอกผมนะครับ ไม่รู้จริงๆครับต้องขออภัยด้วยอามาเดียว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูที่กองขยะ อาจจะมีไม้เหลืออยู่เดี๋ยวเพิ่นจะมาเก็บนะครับ ก็ทยอยออกไปครับช่วงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวทยอยเคลียร์พวกนี้ออกไปครับ เดี๋ยวที่เคลียร์ออกไปก็จะสะอาดขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะตรงนี้พวกทรายพวกอย่างเขาต้องใส่อยู่ครับ เอาหมดไม่ได้ครับผม พวกขยะนี้ก็ทยอยเผาทยอยไปทิ้งครับแล้วก็หมดเองครับ นี่ครับบรรยากาศ สีหัวก็เริ่มชัดเจนขึ้นครับ เริ่มสวยขึ้นครับ เริ่มเป็นรูปร่างขึ้นครับ สนใจสร้างบ้านหรือมีธุระปะปังครับก็โทรหาผมนะครับ ศูนย์หกสามครับ เจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับ ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับผม นี่ครับผู้ใดผ่านไปมาครับแวะทำบุญด้วยกันครับกับแม่หน่อยนะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ วัดบ้านหนองคูครับตำบลจ้านครับอำเภอเมืองศรีสะเกษกันเองครับ บ่ต้องเกรงใจกันครับพี่น้องครับ แวะมาได้ครับ ค่ำมืดแล้วครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับคลิปนี้ครับฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามให้เราหน่อยครับ สวัสดีครับ